ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน วันที่ 24 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 8 จอ 78 76 79 80 81 82 ชุด 3 ตัว 547 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 0 กับ 1 จอ 16 17 18 10 20 30 ชุด 3 ตัว 540 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 24 25 26 12 13 14 ชุด 3 ตัว 892 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ